ต้องแสดงความยินดีกับนักแสดงหนุ่มป๊อกโฆษวิทย์วัย 33 ปีค่ะ ที่เพิ่งเข้าพิธีมงคลสมรสไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กับเจ้าสาวนอกวงการค่ะ คุณเบลขวัญนิชชากิ่งรัตน์วัย 29 ปี ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเข้าปีที่ 9 แล้วนะคะ โดยช่วงเช้าก็มีพิธีขบวนแห่ขันหมาก งานมั่น พิธีต่างๆ ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบจีนค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ส่วนในช่วงเย็นมีงานฉลองมงคลสมรสนะคะ บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่าย ในบรรยากาศงานเลี้ยงในสวนค่ะธีมงานก็เป็นสีเทานะคะ โดยในงานก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารช่อง 3 ไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ ทั้งคุณประวิทย์มาลีนนท์คุณสมรักนรงค์วิชัย คุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์รวมทั้งผู้จัดด้วยคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์แม่หนูสวงสุดา พี่กอบสุข อายุยุวดี แม่ก้อยทาริกา แล้วก็เพื่อนนักแสดงนะคะ ทั้งเกรทวรินทร์โป๊บธนวัฒน์ท็อปจรน มิ้นท์ชาลิดา บอยปกรณ์และอีกมากมายค่ะ ซึ่งตัวป๊อกเองก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นด้วยที่เห็นว่ามีคนข้างๆที่รักมากแค่ไหน นอกจากนี้ก็ยังบอกอีกว่าเจ้าสาวเป็นคนน่ารักค่ะ เจ้าตัวบอกว่าเป็นฝ่ายจีบเจ้าสาวก่อนนะคะ รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ส่วนเจ้าสาวเองก็เผยความประทับใจในตัวป๊อกค่ะ ที่เป็นคนตลกใจเย็น แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ที่สำคัญเป็นคนดีก็เลยทำให้เธอตกหลุมรักนะคะ โดยหนุ่มป๊อกบอกว่าหลังจากแต่งงานก็พร้อมมีทายาททันทีค่ะ
จากนี้ครับผมได้ลั่นวาจาไว้แล้วนะครับว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่มีน้ำยาแน่นอนครับอยากได้ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ดีแต่ถ้าเป็นผู้ชายพอโตมาหน่อยก็ต้องเลือกเพศอีกทีหนึ่งก็ต้องแล้วแต่เขาครับผมตั้งใจไว้3ตั้งใจไว้3คนครับแต่ต้องถามว่าเบลเขาโอเคหรือเปล่า
ก็ ทีละคนดีกว่า
มันก็เป็นวันหนึ่งที่ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะมีครอบครัวซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีวันนี้แล้ว ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า จะมีคนที่มาร่วมงานเรา เยอะขนาดนี้ ดูแลกันมากันประมาณ 8-9 ปีแล้วครับเพราะฉะนั้น เราก็เห็นกันในหลายๆแง่มุม แล้วก็รู้สึกว่า ไม่เห็นจำเป็นที่เราจะต้องไปศึกษาคนอื่นเพราะว่าคนที่เรามีอยู่แล้วมันดีที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็เขาเป็นคนที่ดูแลผมดีมาก ทุกเรื่องทุกอย่างเขาดูแลผมดีมากผมรู้สึกว่าผมมีคนนี้แล้วผมก็ไม่เห็นต้องการใครแล้ว
ไม่ต้องการใครแล้วนะคะ เห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนฮันนีมูนค่ะ ผลงานของป๊อกโฆษวิทย์ตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็มีละครเรื่องสายธารหัวใจแล้วก็สะใภ้กาฝากค่ะ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แสดงความยินดี